คุณเธอครับ เชิญเลยครับหลิงหลิงมาต่อเนื่องกันเลยนะฮะได้นั่งพูดคุยกันพอหอมปากหอมคอ เมื่อกี้บอกแล้วว่าแบบชอบนำไปผสมเป็น shake ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โปรตีน shake
โปรตีนเชค
โอเคทำไมสวยขนาดนี้ฮะเนี่ย
เพราะว่าเราดื่มโมได้ดิ
อ๋อเหรอ
ใช่
ถ้าได้ขนาดนี้นี่คือโอ้โหซื้อเป็นลังเลยนะฮะดื่มเป็นลังทุกวันเลยนะครับเนี่ยเยี่ยมมากวันนี้มากันเยอะแยะเลย แล้วก็ได้พูดถึงไอเดีย ทุกคนไปทำตามได้ ถ้าใครที่แบบออกกำลังกายอยู่แล้วด้วยนะครับ เอาไปผสมกับเครื่องดื่มของตัวเองได้เลย หรือจะเป็นโปรตีน
ใช่
shake แบบที่น้องหลิงหลิงบอกนะฮะมีไอเดียเพิ่มเติมด้วย
ใช่ ก็เมื่อกี้อย่างเมื่อกี้หลิงก็ได้กินช็อกโกแลตกับกาแฟผสมกันก็อร่อยหรือว่าเป็น
จริงเหรอ
original ที่ทำเป็นลาเต้ก็อร่อยนะคะ
มันไปผสมกับอะไรก็ได้เลยจริงๆเนาะ
จริงใช่ค่ะ
โอเคเอาล่ะ แต่ว่าจริงๆ แล้วมีอีกไอเดียหนึ่งที่สามารถนำไปทำตามได้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งพร้อมอยู่แล้วตรงนี้บาริสต้าระดับประเทศ คอนเทนต์ระดับโลก
โอ้โห
<laughs> พร้อมอยู่แล้วตรงนี้นะฮะที่จะมาแชร์ไอเดียให้ได้ฟังกัน เดี๋ยวให้ขยับขึ้นหน้าสักเล็กน้อยนะหลิงๆ แล้วไปพบกันเลยนะครับกับคุณอาร์ม Good Sunday สวัสดีฮะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีผู้บริหารด้วยนะคะ
โอ้โห
ไม่มีใครยอมใครเลย
โอ้โหแหมเริ่มมาแข่งกันว่ายอดเลยนะครับเนี่ยเวทีนี้เดือดขึ้นมาเลยนะฮะ
ว่ายอดเลย
แต่เมื่อกี้อย่างที่บอกแล้ว
ค่ะ
เชิญคุณอามนอกจากทักทายท่านบริหารอย่างงดงามแล้วเมื่อกี้เชิญทักทายแฟนๆของหลิงหลิงด้วยเชิญครับ
ค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีแฟนๆของคุณหลิงหลิงคองด้วยนะคะ อาร์ม Good Sunday ค่ะ
เชื่อว่าหลายๆคนติดตามคอนเทนต์มากๆเช่นเดียวกัน
นะขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้อาร์มพิเศษมากๆที่เราจะมาทำเครื่องดื่มด้วยกันพี่แบมใช่
อ่าฮะ
วันนี้เมนูเพื่อสุขภาพอย่างแน่นอนค่ะ
เยี่ยมเลยโอ้คนนี้เป็นสายสุขภาพมาก
ปกติเคยทำเครื่องดื่มเองไหมคะ
ใช่ ทำค่ะเคย ทำหลายอย่าง
หลายอย่างเลย
ยังไม่เคยรับบทบาริสต้าใช่ไหมคะ
ยังไม่เคยค่ะ
เดี๋ยววันนี้อาร์มจะมาจับมือสอนชงกันแบบง่ายๆเลย ใช
เค่ยเห็นบาริสต้าที่สวยที่สุดในโลกไหมฮะ ยืนอยู่ตรงหน้าตรงนี้แล้วใช่แล้วมางั้นเราเริ่มกันเลย
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับหลิงหลิงเชิญด้านหลังเลย อุ้ยแค่
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราขยับโต๊ะไปทางด้านหน้าสักนิดนึงนะคะ
ได้เลยครับผม มา โอ้แค่ด้านบนเวทีก็ดูแบบสีสันสดใสแล้ว
นี่เมนูนี้นะคะ อาร์มตั้งชื่อว่า Golden Strawberry Choco Love Oat Milk แค่ชื่อก็แบบว่าอลังการมากวิธีทำง่ายมากๆเลยค่ะ อย่างแรกส่วนผสมแรกนะคะที่อาร์มใช้ก็คือตัวนี้จะเป็นไซรัปกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ เพื่อสุขภาพเราจะใช้เป็นความหวานจากหญ้าหวาน ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ เดี๋ยวคุณหลิงหลิงเทใส่ลงไปในแก้วตวงนี้ได้เลยค่ะ อันนี้คือเซ็ตของคุณหลิงหลิง
ของหนูเองเหรอ
นี่ใส่ลงไปหมดแก้วได้เลยค่ะ
ประมาณนี้
ได้เลย และส่วนผสมต่อมาค่ะ เราจะใช้เป็น Love Oat Milk สูตรไม่มีน้ำตาลนะคะ กล่องนี้ นี่ ใช่ไหมคะ
Unsweetened
ถูกต้อง อย่างนี้นะคะ เราจะเทลงมาที่ 120 ค่ะ จะเป็นตัวเลขอยู่ตรงนี้นะคะ
โอเคค่ะ
นี่
120
ใช่ จะเป็นตัวเลข 120 ว้าว เป็นยังไงคะ สีสวยขึ้นมาทีเดียว
สวยงามครับสวยงาม
สวยงามเลยเรียบร้อยค่ะ
โอเค
ต่อมาค่ะ เราก็จะใช้ช้อนคนให้เข้ากัน
ช้อน
ความหอมของ Love นมโอ๊ตมาแล้ว ต่อไปค่ะ ความอร่อยจะอยู่ที่ลีลาของการชงค่ะ
เดี๋ยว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 คุณทำอะไรคุณไม่ปรึกษาพิธีกรเลย
อายเขา
ยืนหลังเวหลังโต๊ะอย่างนี้ไม่ได้ต้องมายืนหน้าโต๊ะฮะเชิญเลยครับ
เดี๋ยวนะพิธีกร พูดอะไรไม่ปรึกษาร่างกายตัวเองเลย
โอ้โหพร้อมอยู่แล้วสักหน่อย <laughs> หรือยืนโพสสวยๆก็ได้
ไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้เลยเหรอ
เลยไม่น่าเริ่มเลยอะค่ะ
ไม่น่าเริ่มเลย ไหนไหนพี่อาร์มทำให้ดูว่ามันต้องยังไงฮะ
โอ้ ต้องทำอย่างนี้ด้วยเหรอ อายเขา อ๋อโอเคค่ะยังไงจึง
นี่
อร่อยอ่า
นี่
โอเค
พอแล้วอายเขา
วันนี้ช็อตนี้ต้องไวรัลฮะช็อตนี้ต้องไวรัลทีมงานเพิ่งแจ้งมาแฮชแท็กขออนุญาตเป็นแฮชแท็กนี้ขออนุญาตเป็นแฮชแท็กนี้หลิงหลิง
ค่ะ
best friend of love นะฮะแฮชแท็กหลิงหลิง best friend of love แล้วก็อีกหนึ่งแฮชแท็กครับกับนมโอ๊ตแบรนด์เดียวที่หลิง love
อ่า
สองแฮชแท็กนี้นะครับอ่ะต่อเนื่องเลย
ครับน่ารักแล้ว
เรียบร้อยค่ะ และอีกส่วนผสมหนึ่งนะคะ ก็คืออาเทไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็น Love นมโอ๊ตรสช็อกโกแลตกล่องนี้
นี่เข้มข้นมากเลย
นั่นเอง ใช่แล้วค่ะ แล้วก็หอมด้วยทั้งกลิ่นนมโอ๊ตแล้วก็กลิ่นช็อกโกแลตด้วยนะคะ
เดี๋ยวนะ นี่คือเมนูเดียวใช้สองสูตรเลยเหรอ
ต้อง
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะผสมผสานอร่อยด้วยค่ะพี่แบมนี่ต่อมาเลยค่ะ
มันใช้ด้วยกันได้ ว้าวโอเคครับ
ครับ
เราจะมาผสม mix กันแล้วนะคะ เราจะใช้เป็นแก้วนี้ค่ะ ด้านล่างเราจะตกแต่งด้วยผลสตรอเบอรี่สดค่ะ
อ่าฮะ
โอเค
นี่เราก็เทลงไปได้เลย คุณลิลลี่ชอบมากไหมคะสตรอเบอรี่ ถ้าชอบมากใส่2แก้วได้เลย
โอเค
นี่ถ้าชอบมากเราก็ใส่ ได้เลย
แต่ถ้าเป็นสไตล์พี่อาร์มถ้าชอบมากต้องใส่ปากเลยนะฮะ
ใส่ปากไปเลยค่ะ
<laughs>
อ่ะคราวนี้ค่ะเดี๋ยวอามจะใส่น้ำแข็งให้
อ่าฮะ
เราจะใส่น้ำแข็งไปประมาณครึ่งแก้วก่อนนะคะ
โอเค
อ่ะ อันนี้ให้คุณหลิงได้เลยเดี๋ยวอาม
ขอบคุณค่ะ
ตัดให้
โอเค
แล้วก็สามารถใส่นมในส่วนแรกก่อนได้เลยค่ะ จะเป็นส่วนของ Love Oat Milk ที่ผสมกับไซรัปกลิ่นสตรอเบอรี่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ นี่
ไปแล้วสวยงา
นี่
ว้
ม
ว้าว
าว
เฮ้ยดูดี
ดูดี
อ่า
มันดูดีตั้งแต่คนเทแล้วล่ะครับผม
ว้าว
พี่อาร์มเขินอะไรฮะพี่อาร์ม
เขินจริงนะวันนี้อาร์มเขินจริงๆแต่เมื่อกี้คือไม่ได้พูดถึงอาร์มนะที่เทแล้ว
<laughs> ชมทั้งคู่ชมทั้งคู่
ไม่ได้พูดถึงอาร์ม แหม อ่ะคราวนี้ค่ะเราจะเทเพื่อให้ตัว Love Oat Milk
อ่าฮะ
Chocolate นะคะได้แยกชั้นนะคะเราจะ
ค่ะ
อ่า
ใช้เป็นเทคนิคขั้นสูงค่ะโดยการใช้หลังช้อนนะคะลองก่อน
จริงเหรอคะ
เฮ้ยจริงเหรอ
แล้วก็ ใช่แล้วก็ค่อยๆเทลงไป
โอ้นี่แบมก็เพิ่งรู้ว่ามันมีเทคนิคใน
นะมีเทคนิค
มีเทคนิค
การแยกชั้นด้วย
ใช่ใช่ค่ะเพราะถ้าเทแรงเกินไปนะคะเขาก็อาจจะไม่แยกชั้น ก็จะลองไปก่อนนะค่อยๆค่อยๆค่อยๆปึ๊บ
อ่า
เฮ้ยเขาไม่ได้แค่ทำคอนเทนต์ปังนะเขาบาริสต้าตัวปังตัวยงเลยนะเนี่ย
นี่ ก็ค่อยๆไหลอย่างช้าๆก็จะดูเป็นแบบว่า
เออ
อ๋อ
ช็อกโกแลตลาวา
ไอ้มาครับ
ทำอย่างนี้ใช่ ไหมคะ
ใช่ใช่
your turn ลิงลิง
แล้วก็
ค่อยๆค่อย
โอเค มา อย่างนี้เหรอคะ
ๆใช่แล้วค่ะนี่ อาจจะยกข้างนี้นิดหนึ่งขอโทษนะคะ
อ่าอย่างนี
มันก็จะไหลล้ง สวยมากเลยค่ะ สวยไหมคะสวยไหมคะ
เออ ส่งเสียงเป็นกำลังใจให้หลิงหลิงหน่อยเร็ว
โอเค
เป๊ะ
เรียบร้อยค่ะที่เหลืออยู่ที่ขั้นตอนการตกแต่งแล้วค่ะเราก็จะมีผลสตรอเบอรี่สดนะคะแล้วก็เป็น
เกลือกินได้ไหม
นี่
อย่างนี้เลยเหรอ
เข้มข้น
เข้ม
เข้มข้นมาก
หลิงหลิงส่วนตัวมากนะเมื่อกี้
ส่วนตัวนิดนึงขอโทษค่ะ
แล้วคราวนี้ค่ะเราก็จะมาตกแต่งกันด้วยผลสตรอเบอรี่
โอเค
สัก2ชิ้นก็ได้
สองชิ้น
ค่ะ
จริง
นี่ป้าบ
ดื่มได้ทุกวันครับทุกคนมันดื่มง่ายมากไฟเบอร์สูง
ก็จะมีใบ โรสแมรี่
ตกแต่งให้สวยงามนี่ชอบการเมื่อกี้เทแล้วไม่เหลือพื้นที่ให้ตกแต่งนะฮะคุณอาร์มผิดที่คุณนะฮะไม่ได้บีบล่วงหน้าไว้ต้องมีตกแต่งนะฮะเนี่ย
อ๋อเหรอคะ เราสามารถดูดก่อนก็ได้นะคะ
เออ
สวยค่ะยังได้อยู่
ได้ไหมคะ
มีถ่ายทอดให้ดูคนโอเค
ได้ค่ะ
นี่
ใบโรสแมรี่ไหมคะให้ดูมีสีสันขึ้นมา
โรสแมรี่
เอาว้า
เอาบ้า
วเรียบร้อยค่ะนี่และสุดท้ายค่ะเพิ่มความ golden
อ่ะฮะ
เพิ่มความ golden ค่ะอันนี้ก็จะเป็นผงทอง
อ๋อ ฉีดธรรมดาไม่ได้สเปรย์ธรรมดาไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
ฉีดธรรมดาไม่ได้ด้วยหรอ
ไม่ได้
ขอท่าที่มีความ golden เลยค่ะคุณหลิงคะ
ลองสูบเข้ามานะนี่ เฮ้ยเมื่อกี้มันฟุ้งกระจายดีมากนะช็อตเมื่อกี้
ภาพเก็บทันไหมคะภาพเก็บไม่ทัน
เออถ้า slow-mo เมื่อกี้สวยเลยอ่ะ
เก็บไม่ทันต้องอีกรอบนึงค่ะ
เก็บไว้ทันต้องอีกรอบนึงเหรอ
เหมือนแบบ cast a spell ยังไงไม่รู้อ่ะ
นี่คือเวทมนต์แล้วก็เรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูนี้
เออ
Golden Strawberry Choco Love Oat Milk ค่ะ
ส่งเสียงมา เดี๋ยวให้ถ่ายรูปด้วยกัน ขออนุญาตขึ้นหน้าได้ไหม
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเคลียร์โต๊ะให้นะครับ ถือแบบระวังนะ ระวังนะ โอเค
เดี๋ยวอาร์มถือให้
ได้ฮะ
ได้ไหมคะ
มาครับมาขึ้นหน้าเล็กน้อยโอเคหลิงหลิงครับโอเค
มาแล้ว
เชิญทีมงานครับ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์โต๊ะเล็กน้อย
เอาเล็บแก้วนี้ดีกว่าไหมเดี๋ยวอาร์มกลัว
ให้ถ่ายรูปกัน เออดีมาก
ใส่ชุด
เพราะเดี๋ยวพี่อาร์มจะมีวิธีการ shake ด้วยปาก ทุกคนเคยเห็นใช่ไหมฮะ
ไม่ด้วยค่ะ
เตรียมแล้ว
เออเหรอโอเค
อย่าเลยค่ะเกรงใจท่านผู้บริหารจังเลยค่ะ
อ๋อเหรอครับมันเป็นคลิปที่ไวรัลเลยนะ ผมชอบมากเลยอ่ะยิ้มกันถ่ายรูปกันนะเชิญครับ
ครับ
ติดแฮชแท็กกันด้วยครับทุกคนโอ้วันนี้ภาพบรรยากาศกับการเปิดตัว Luv
เรา ต้องทำยังไงคะเนี่ย
Oat Milk
เริ่มเล็ก
Thailand นะฮะ
ถ้าเป็นหัวใจ
น่ารักมากน่ารักมากลองตรงกลางนะฮะ สวยงาม ถ่ายเสร็จแล้วแจ้งได้เลยนะ โอ้ย มีให้ชิมด้วยต้องชิมแน่นอน
ได้เลยค่ะเสิร์ฟหลอดเสียบได้เลยค่ะอาร์มต้อง
หรือว่าที่อู้มันล้น
มันจะ
คุณอาร์ม
มันล้นน่ะ
ผมรักคุณคุณอาร์ม
อ่ะคุณหลิงหยิบอีกหนึ่งหลอดได้เลยค่ะ
ขอที่ช่วยพี่เขาหน่อยได้ไหมฮะกินเลยนะคะ
นี่ค่ะแล้วก็ได้เลยค่ะแล้วก็ชิมเป็นชั้นก็ได้
ได้เลยครับชิมเลย ยังไงนะมันต้องเออเป็นชั้นๆหรอหรือยังไงครับอ๋อนี่ <laughs> เออเป็น layer เนาะ
เราก็จะได้ทั้งรสสตรอเบอรี่ข้างล่างแล้วก็รสช็อกโกแลตด้านบนด้วย
อร่อยมาก
ขอบคุณมากค่ะคุณหลิงทิชชู่ไหมคะคุณหลิงเปื้อนไหม
สดชื่น
อืม
มีอาร์มเลอะเทอะอยู่คนเดียวนะตอนเนี้ย
เออต้องถามหลิงหลิงเพราะอ๋อนี่เดี๋ยวเรามี
ค่ะ
pass around ให้ด้วย
ว้า วนี่นะคะ
ใช่ไหมเยี่ยมเลยครับคือหมายถึงปกติแล้วหลิงหลิงน่าจะได้ลองแบบแต่ละสูตรแต่ละรสไปเลยไงเคยเอามา
ทุกท่านได้ชิม
mix กันไหม
ไม่เคยเลย
นี่ครั้งแรกเนาะเออ
ครั้งแรก
เป็นไงคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยไหม
เออ
ว้าวว้าวเลยนะคะแล้วอีกรสชาติหนึ่งถ้าเกิดว่าเราคน
อร่อย
mix ให้เข้ากันแล้วอะค่ะก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งอีกก็จะเป็นแบบช็อกโกสตรอเบอรี่
จริงปะเนี่ย อ๋อเหรออ๋อดื่มเป็น
ใช่ ใช่
layer ก็อีกแบบนะฮะแล้วก็ดื่มเป็น
ดีนะเมื่อกี้ไม่ดื่มหมด
ใช่เราคนก็ได้หรือว่าเราจะใช้วิธี
ยังมีโอกาสลอง
ยังมีโอกาส
การ mix แบบนี้ก็ได้นะคุณหลิงนะ
ยังมีโอกาส
อย่างนี้เหรอคะ
เอาเลยอีกแล้วเลยอีกแล้ว
อ้าวเหรอ
เนี่ยเริ่มเป่าลงไปแล้วก็เริ่มอีกแล้วไม่ต้องไม่เป็นไร
สนุกสนานกันเออโอเค
เนี่ยฮะ
ประมาณนี้ประมาณนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เป็นแบบ goddess ที่คอยมาส่งความรักแล้วก็ take care ทุกคนนะดูสิ
จร
เนอะทั้งน้องลาฟเพื่อนซีแล้วก็พี่อาร์มด้วยโอ้เยี่ยมมากเอาล่ะเดินทางมาถึงช่วงท้ายของพี่อาร์มแล้วขอบคุณมากครับ
ิงๆน่ารักมากเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะ
พี่อาร์มให้ฝากช่องทางติดตามกัน
นี่
เออ
อ๋อทุกคนจะเชียร์เหรอคะ
ขอเชียร์ที
อ๋อเหรอ
ได้เลยค่ะระหว่างที่เชียร์
หนึ่งได้ไหมคะ
<laughs> เออ cheers มา
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
สองสาม นี่ทานได้เลยค่ะ
Cheers น่ารักมากเมนูพิเศษเลยครับ Golden Strawberry Choco Love Oat Milk คร
ได้เลยัค่ะแล้วก็ไปติดตามอาร์มเพิ่มเติมที่ช่องอาร์ม
บ
Good Sunday นะคะ
เนอะติดตามกันได้ arm_good sunday
ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะพิมพ์อาร์ม Good Sunday ก็ได้ค่ะจะขึ้นเหมือนกัน
arm good sunday ขึ้นเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ติดตามกันได้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
พี่อาร์ม Good Sunday
ขอบคุณคุณหลิงค่ะขอบคุณนะคะ
อร่อยมากเลย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Yummy yummy
<laughs> เห็นเลยนะว่าแบบประกายในตามันออกเลยว่าแบบ you are happy right now ใช่ไหม
เย่ happy หลิง
happy หลิง
เย่
happy หลิง
ตอบความรัก
อะไรนะฮะ ด้านหน้าได้แล้ว ด้านข้างด้วยได้ไหมฮะ ข้างขวาได้แล้ว ข้างซ้ายได้ไหมฮะ
อ๋อ
เออชั้นหนึ่งได้แล้ว ชั้นสองด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้โห
ไกลหน่อยอันนั้น
สุดยอดมาก สุดยอดมากจริงๆนะฮะ